วนเงินที่ประเทศสมาชิกนั้นต้องจ่ายเข้า IMF เพื่อเป็นทุนสำรองขององค์กร โควต้านี้สะท้อนขนาดเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆ ค่ะ อย่างเช่นพวก GDP ความเสรีของเศรษฐกิจ แล้วก็ความผันผวนของเศรษฐกิจ รวมไปถึงทุนสำรองระหว่างประเทศ โควต้านั้นจะถูกกำหนดเป็นหน่วย SDR ก็คือ Special Drawing Rights ซึ่งเป็นหน่วยบัญชีพิเศษของ IMF โดยมีรายละเอียดสิทธิของโควต้าดังนี้ค่ะ ข้อแรก อำนาจลงคะแนนเสียง ยิ่งโควต้าสูง ยิ่งมีสิทธิ์ออกเสียงมากในการตัดสินใจของ IMF ค่ะ ข้อที่ 2 สิทธิ์ในการกู้ยืม ประเทศที่มีโควต้าสูง สามารถเข้าถึงวงเงินจาก IMF ได้มากขึ้น ข้อที่ 3 การจัดสรร SDR IMF แจก SDR ตามสัดส่วนโควต้าทำให้ประเทศมีสภาพคล่องระหว่างประเทศเพิ่มขึ้น ข้อที่ 4 ความชอบธรรมในเวทีโลก โควต้าสะท้อนสถานะเศรษฐกิจในระบบพหุภาคี หากโควต้านั้นไม่มีการอัปเดต ก็เหมือนใช้แผนที่เก่า เดิน